ราศีพฤษภดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านมีโอกาสได้ของถูกใจถูกใจถูกจิตนะครับเกิดขึ้นในดวงชะตาในช่วง1เดือนนับจากนี้สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับอันนี้กับมากับน้องหมื่นล้านนะครับแล้วก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งทาง TikTok Facebook YouTube มีถึง3ช่องทางนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเป็นอย่างดีขอให้ท่านมีหมื่นล้านแล้วก็เฮงเฮงเหมือนกับน้องเฮงเฮงหากถูกใจกดติดตามแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย จะมีช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นจุดที่4ต่อดวงชะตา ทำมุมเป็นจตุโกณกับลัคนานะครับแล้วก็มีดาวอังคารทับลัคนา นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยจตุโกณกับดาว อังคารด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับช่วงนี้นับจาก17สิงหาไป1เดือนท่านที่มีคู่ระวังการทะเลาะเบาะแว้งจุกจิกใจมีเรื่องให้โกรธเคืองกันหรือมีเรื่องให้ต้องเอาใจไปผูกพันกับเพศตรงข้ามต่างเพศ นะครับหรือว่ามีเรื่องให้ทะเลาะวิวาทได้หรือมีเรื่องให้หุนหันพลันแล่นได้มีเรื่องให้โต้แย้งโต้เถียงมีเรื่องให้ปะทะมีเรื่องให้ร่างกายต้องใช้กำลังใช้แรงมากขึ้นมีกิจกรรมมากขึ้น นะบางท่านได้ออกแรงมากขึ้นนะครับมีเรื่องให้หุนหันพลันแล่นโทสะร้ายเกิดขึ้นได้มีเรื่องให้โต้แย้งขัดแย้งต่างๆนะครับเดินทางต้องระวังอุบัติเหตุด้วยในช่วงจังหวะนี้ ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนับจากนี้ไป1เดือนนะครับ ในช่วงนี้บางท่านนั้นจะได้ของใช้ภายในบ้านชิ้นใหญ่ นะครับบางท่านได้เครื่องประดับ นะบางท่านได้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์บางท่านได้ของถูกใจถูกจิตเข้ามาภายใน1เดือนนี้ นะครับบางท่านได้ตกแต่งบ้านใหม่คือเป็นช่วงนี้เหมาะตกแต่งบ้านเติมไฟในบ้าน นะถ้าตามหลัก แล้วเนี่ยควรเติมบ้านให้แบบมีแสงสว่างให้มากขึ้นนะครับจะหลั่งไหลเงินทองเข้ามาหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยเติมให้ส่วนไหนที่มันมืดเนี่ยเติมให้มันสว่างหน่อยนะครับจะหลั่งไหลเงินทองเข้ามานะครับ ดวงในช่วงนี้นะครับ ดวงบอกว่าคุณจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ ท่านใดที่มีคนในครอบครัว ที่ใกล้ชิดใกล้ตัวจะมีความสนิทสนมแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้น นะครับหรือว่าอยู่ไกลตัวก็ตามยังมีญาติบางคนยังมีความกลมเกลียวแนบแน่นแน่นแฟ้นกับดวงชะตา นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องให้มีการมีเรื่องเหนื่อยใจกับญาติสนิทบางคนหรือเพื่อนร่วมงานบางคนหรือมีญาติบางคนมาแข่งข้อแรงใส่หรือบางท่านได้ติดต่อเพื่อนเก่ามีเรื่องเพื่อนเรื่องญาติหรือเรื่องเพื่อนร่วมงานให้ต้องเอาใจไปผูกพัน ก็เกิดขึ้นได้ นี่คือดวงชะตา ดาวพระศุกร์โคจรเล็งกับดาวพระเสาร์ ระวังมีเรื่องอุกใจทุกข์ใจมีเรื่องเก่าๆให้ได้จุกใจอุกใจทุกข์ใจหรือว่าต้องหวนกลับไปคิดถึงคนึงหา ช่วงนี้ระวังถูกโกงเงินหรือมีคนมาเบียดเบียนเบียดบังคุณทำให้คุณเดือดร้อน มีศัตรูมากวนจิตใจเกิดขึ้นได้บ้าง ช่วงนี้นะครับคุณจะได้เข้าไปใกล้วัด ปฏิบัติธรรมหรือถือศีลหรือได้รับของมงคลได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ของมีค่าทางจิตใจบางท่านได้ไปที่เก่าได้เจอคนเก่าเพื่อนเก่าหรือมีเรื่องเก่าๆสถานที่เก่าๆให้ใจเวียนเข้าไปหานึกถึงคนึงหาก็เกิดขึ้นได้ นะครับอิทธิพลในดวงดาวเนี่ยนะครับมันแปลลักษณะนี้ว่ามีเรื่องเหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมงานหรือญาติสนิทญาติพี่น้องบางคนในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ลักษณะนี้ มีดาวศุกร์อยู่ข้างหลังดาวพุธอยู่ข้างหน้านะครับทำให้คุณจะมุ่งหาเรื่องเงินทองมากขึ้นหรือช่วงนี้คุณพยายามสร้างโปรเจกต์ใหม่ นะครับหรือว่ามีช่วงนี้คุณจะมีการติดต่อสื่อสารเจรจา connect มากขึ้นนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือว่าอยู่ดวงชะตาเนี่ยอยากจะผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่เมื่อท่านมีการลงทุน นะครับหรือมีแนวทางในการลงทุนหรือมีความคิดที่จะเอาเงินไปลงทุนหรือว่ามีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการลงทุนเหมาะที่จะเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์อะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆก็เกิดขึ้นได้ นะครับในดาวนั้นนะครับมันยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่ คุณจะได้รับเงินก้อนหรือมีเงินผ่านมือเข้ามามากขึ้นมีเงินพุ่งทะยานขึ้นมานะครับมีเงินพุ่งเข้ามาหรือจะก่อสภาวะบางอย่างที่รู้สึกว่ามั่นคงขึ้นจะมีสภาวะบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตว่ารู้สึกมั่นคงมากขึ้นจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ นะครับช่วงนี้จะมีโอกาสถูกหวยนะครับ นะแล้วก็ท่านใดรอการจัดการเกี่ยวกับ เอกสารใบอนุญาตต่างๆจะมีความสำเร็จการงานในช่วงจังหวะนี้ดาวการงานจตุโกณ นะครับต้องระวังขัดแย้งทางการงานกับใครบางคนด้วยนะครับแล้วก็ในดวงเนี่ยบอกว่าบางท่านจะมีงานลับๆงานต่างประเทศงานธุรกิจลับๆธุรกิจไม่มีหน้าร้านกับเกิดสิ่งที่ดี ในดวงชะตา ช่วงนี้จะได้ลาภจากเด็กจากบุตรบริวารนะครับหรือใช้เลขอายุลูก นะครับไปเสี่ยงจะถูกหรือลงทุนจะก่อเกิดเป็นผลมาได้ในช่วงนี้เหมาะในการลงทุนจะก่อเป็นลาภผลหรือเป็นผลประโยชน์ให้กับคุณนะครับ นะช่วงนี้บางทีใครโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาในที่แปลกๆหรือในที่แบบคาดไม่ถึงมีคนแปลกๆเข้ามานะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาถ้าในมีคู่ก็ต้องระวังปะทะนะครับ นะก็เกิดขึ้นได้ดาวราหูจตุโกณกับดาวประจำตัวให้ระวังการใครบางคนนำข่าวลวงมาสู่คุณคุณต้องระวังของแข็งของแหลม นะกล้ามเนื้ออักเสบอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นได้แต่นู่นคนนี้บางคนไปทำฟันนะแก้ดวงชะตาถ้ามีแผนทำฟันนะครับนี่คือวิธีการปรับดวงชะตาพลิกดวงชะตาให้หงายแบบโบราณกาลนะครับเป็นการพลิกฟื้นดวงชะตาหรืออุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาเวลาดวงตกจะไม่ตกมากเวลาดวงขึ้นจะขึ้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นการน้อมนำเอาอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาคุณ นะครับ นี่เป็นความลับของบรรดาเกจิอาจารย์และพระโบราณอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่ใช้ปรับดวงชะตาที่ใช้พลิกดวงชะตาที่ใช้อุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาก่อให้เกิดลาภยศสักการะนะครับต่างๆนะครับแม้กระทั่งชื่อเสียงเงินทองนะครับ นะบรรดาเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับผู้เรืองวิชาสมัยก่อนกรุงศรีเนี่ยในช่วงยุคก่อนกรุงศรีสุโขทัยนะครับยุคนี้เป็นยุคที่โหราศาสตร์นี่รุ่งเรืองมาก นะครับจะสังเกตว่ากรโหราศาสตร์จะเกี่ยวข้องกับศักดินามาก นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยรุ่งเรืองเขาศึกษากันจริงจังในรั้วในวังคนประชาชนเนี่ยไม่ได้ศึกษา นะครับเขาก็จะเชื่อว่า เป็นความรู้เลยนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่อว่าโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นตัวอ่านกรรมไม่ใช่ตัวกำหนดกรรมกรรมนั้นแก้ไม่ได้แต่โหราศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องชี้กรรมว่าคุณเกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ยคุณจะดีหรือจะรวยจะจนมีเรื่องดีเรื่องร้ายประการใดไม่ว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนคุณก็จะมีจุดแย่หรือเขาเรียกว่าจุดกาลกินีต่อดวงชะตา นะครับ นะบางคนดวงรวยกับอาภัพรักหรือบางคน ความรักสมหวังกับอาภัพบิดามารดานะครับหรือว่ามีเรื่องให้เกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องให้เจ็บป่วยมันก็เกิดขึ้นได้แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับเป็นอำนาจแห่งบุญและกรรม นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนเรามีดวงขึ้นดวงตกเป็นจังหวะปีดีร้ายแตกต่างกันไปนะครับ บรรดาเกจิอาจารย์ท่านก็เลยคิดค้นวิธีการปรับดวงชะตา นะครับโดยการนำดวงชะตามาโอบอุ้มดวงชะตานะครับโดยใช้ยันโบราณนะครับ ยันเนี้ยเป็นยันสายพุทธคุณนะครับอันนี้ถ้าท่านเห็นด้านขวาเนี่ยเป็นยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณอันนี้ผมยังจะส่งไปต่างประเทศ นะครับนะมีทั้งต่างประเทศในประเทศนะครับในหลายประเทศนะสั่งมานะครับนะสำหรับแฟนคลับ แล้วก็มีบอกต่อเยอะมากนะครับนะก็ทยอยเขียนนะครับอันนี้เป็นยันนวคุณ9มหายันโบราณนะครับเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางนะครับอันนี้สวยๆนะ ครับขนาด40x 40กำลังเหมาะบูชานะขนาดนี้ นะครับเขียนด้วยผ้านะผ้าแคนวาสนะครับ นะก็จะมีการลงอักขระยันด้วยฤกษ์ที่ดีกว่าดวงคุณนะครับตัวนี้สวย นะครับเป็น ปากกาสีทองเพ้นนะครับกันน้ำไม่ลอกไม่หลุดนะครับ นะแล้วก็ใส่กรอบแบบนี้เลยนะครับ นะเป็นการเอาดวงเราเนี่ยมาโอบอุ้มด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็มีหลักอิทธพาธบาทจันทร์ นะครับมีการบรรจุดวงชะตาในฤกษ์ที่ดีต่อดวงนะครับมียันโบราณสายพุทธคุณที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดไม่ใช่ของไสยศาสตร์นะครับเป็นยันอักขระสายพุทธคุณเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เคยกล่าวไว้ว่าพุทธศาสตร์ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ดวงพ้นภัยเวลามีภัย นะครับ แต่ไอ้ไสยศาสตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายนะครับเพราะนั้นพุทธศาสตร์จะสร้างขึ้นมาอุ้มดวงชะตา นะใครจะไปรู้ว่าดวงตกดวงขึ้นปีไหนนะครับสำหรับถ้าคุณไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะครับการใช้อำนาจพุทธคุณมาโอบอุ้มดวงชะตานั้นประเสริฐดีนักแหล่นะครับนั้นท่านใดสนใจเนี่ยอยากได้ยันนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ อยากจะอุ้มดวงตัวเองนำไปบูชานะครับก็ลองทักแอดมินไปไลน์ worayano1 worayano2 นะครับ หรือไลน์แอดด้านล่างสวัสดีครับ